อีกพรรคหนึ่งนะดิฉันขอตั้งเขาว่าเป็นพรรคเพื่อต่างด้าวแล้วกันเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นโรฮิงญาไม่ว่าจะเป็นเขมรไม่ว่าจะเป็นพม่ามันเข้าข้างต่างชาติหมดเลยต่างด้าวหมดเลยมันจะไม่เข้าข้างคนไทยเท่าไหร่เลยนะคะนะ เขา มาเสนอนะประชาชนว่าไงรู้ไหมคะลดทอนกำลังทหารตัดงบทหารใช่ไหมคะแก้ไขระบบทหารไทยอะไรต่างๆเนี่ยนะคะนะแล้วก็บูลลี่ทหารต่างๆนานาว่าลบไม่ชนะใช่ไหมคะทหารมีไว้ทำไมนะเสนอแบบให้ประเทศไม่มีรั้วคือไม่มีทหารอ่ะเหมือนบ้านที่ไม่มีรั้วนะคะแต่พอเกิดเหตุการณ์ทางชายแดนไทยเขมรเนี่ย เห็นหัวสักตัวไหมคะพรรคนี้ที่จะลงไปรับผิดชอบอ่ะ ไปเป็นรั้วให้กับเรานะมีไหมคะมีความกล้าหาญพอไหมคะ ไม่มีนะคะดิฉันเป็นผู้หญิงดิฉันยังกล้าไปแจกข้าวให้กับทหารเลยค่ะนะคะแต่ทำไมพรรคนี้มันมีตั้งเยอะตั้งแยะแล้วก็ปากดีนะคะวาทกรรมกับการกระทำมันตรงกันข้ามกันมากเลยพรรคนี้นะคะนะไม่มีใครกล้าที่จะลงไปสักคนหนึ่งนะคะเวลาที่ มีการยิงกันมีการสูญเสียของทหารมีการสูญเสียของประชาชนเนี่ยนะคะพรรคนี้ไม่เคยออกมาให้กำลังใจประชาชนเลยพี่น้อง ไม่เคยเลยแต่ เวลาประชุมสภา พี่น้องถ้าพี่น้องตามติดตามประชุมสภานะเสนอตัดงบทหารแม้กระทั่งทุกวันนี้ยังเสนอตัดงบเลยพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะคะให้พี่น้องบอกลูกหลานนะคะที่ไปหลงกับวาทกรรมของพรรคนี้บอกเขานะคะว่าถ้ายังยึดติดกับพรรคนี้อยู่นะคะถ้ายังเชื่อวาทกรรมของพรรคที่อยู่นะคะต่อไปประเทศชาติเขาจะไม่มีบ้านอยู่เขาจะไม่มีประเทศชาติอยู่ค่ะเพราะว่าพรรคนี้เบื้องหลังคือต่างชาติค่ะพี่น้องต่างชาติอยู่เบื้องหลังเขาค่ะพี่น้องนะคะให้บอกลูกบอกหลานด้วยนะคะ